ก็มารอดูว่ามันจะ เราคลิกอะไรไม่ได้เลยนะครับ คลิกไปมันก็อยู่เฉยๆนะครับ เมาส์ขยับได้นะครับ แล้วก็
กดทำนะ
อันนี้ขยับได้ขยับได้ปกติอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาคลิกไอคอนอะไรมันไม่ไปนะครับ มันอยู่เลย เรากด Intermediate F4 นะครับ
เฮ้ยเพิ่งกด
Intermediate แล้วก็ F4 ตัวนี้ครับ ตัวเล็กๆนี่ครับ F4 กดพร้อมกันนะครับ แล้วหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปแล้วมาดูกันครับสำหรับเครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊กHP นะครับ Windows 7 Windows 8 Windows 10 นะครับ เอาให้หมดเลย Windows 10 นะครับ หน้าตานี้นะครับแล้วเราก็มาลุยกันต่อ
ยังไม่มา มารออยู่
ครับโอเคครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ มาดูกัน
คลิกได้หรือเปล่า เมื่อกี้คลิกแฟ้มอันนี้ไปแล้ว
อย่างนี้คลิกได้แล้วนะครับ ลองดูนะครับ
เนี่ยมันหมุนแล้วเนี่ยเห็นไหม
มันหมุนแล้วครับนี่
แต่ไม่รู้ว่าจะมันโผล่มาไหมเพราะโปรแกรมมันช้า
มันจะหมุน คือโปรแกรมเด็กลง Windows ไว้นะครับ แล้วก็มันจะช้านี่ครับ
นี่ไง
โอเคได้แล้วครับผม
โอ้ได้แล้วเนี่ยอ่ะลองกดปิดดู
ลองกดปิดดูนะครับ
นี่นะปิดดู
ปิดดูนะครับถ้า
เมื่อกี้คลิกอะไรไม่ได้เลย
เมื่อกี้มันคลิกแล้วคอมไม่ไปนะครับ
น่ะ
คือมันเลี่ยงไปเลยครับ นี่ครับ เด็กเอามาให้ทำนะครับนี่ครับ
แล้วต่อไปก็เดี๋ยวล้างเครื่อง
โอเคนะครับทีนี้
พ่อขอที่รองเมาส์หน่อย
เราจะทำการนะครับ ลบโปรแกรมที่ไม่จำเป็นออกนะครับ แล้วเราก็จะ ทำให้คอมมันเร็วขึ้นนะครับ เกิดจากโปรแกรมอะไรนะ
Mouse Booster
Mouse Booster นะครับ ซึ่งเด็กๆเขาโหลดมาแล้วทีนี้ มันไปล็อกอะไรล็อกเมาส์
ไปล็อก การคลิกไม่ให้
การคลิก
คลิกอะไรได้เลยพอลบออกปุ๊บมันก็คลิกได้ปกติ
ครับ เราก็มาที่ Control Panel นะครับ
เลย
แล้วก็มาเลือกลบออกนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เยอะมากนะครับ
มันจะเป็นรูปเมาส์ใน Control Panel
อ๋อ ลักษณะเป็นรูปเมาส์นะครับ เราก็มาลบออก
ถ้าปกติอะรูปเมาส์จะไม่มีใน Control Panel รูปเมาส์มันจะมีข้างนอก
โอ้
เอ้ยรูปเมาส์มันจะไม่มีในเนี่ยในโปรแกรมอะ
ในโปรแกรมนี้เนาะ
เนี่ยที่เอาไว้ลบอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มี
ครับ
มันจะมีแค่ตรงนี้ตรงเดียว
ที่ไหน
เนี่ยมันจะมีแค่ตรงนี้ตรงเดียว
อ๋อ เนี่ย
ใช่
มันจะมีตรงนี้ตรงเดียว ทีนี้
มัน
เวลา
เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นโปรแกรมแปลกๆเนี่ยกดเข้าไปตรงนี้
กดที่ Control Panel นะครับ
เอ้ย Control Panel แล้วก็กดโปรแกรม
แล้วก็กดไปที่
เมื่อกี้
โปรแกรมนะครับ
เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันโหลดมาเป็น รูปเมาส์อะรูปเมาส์ขึ้นโชว์ตรงเนี้ยแสดงว่าไม่ใช่แล้วมันเป็นตัวล็อกเมาส์หรือตัวไวรัสอะไรสักอย่างอะถ้าเมาส์ขยับไม่ได้ก็ต้องลบออก
อ๋อ
ใช่ไหม
ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเมาส์ขยับไม่ได้ไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็มาลบที่
โปรแกรมนี่
นี่นะครับ นี่ครับ เนี่ย Control Panel มันจะเป็นตัวนี้
นี่เนี่ย
ลบ
ลบที่อันนี้เข้ามาอันนี้เนี่ย
ลบตัวนี้ครับ ครับเข้ามาใน
กดได้ปกติแล้ว
Control Panel
นะ
พิมพ์ตรงค้นหานะครับตรงนี้แล้วก็พิมพ์ว่า
Control CON มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้เลย
อ๋อ
บังหนู เนี่ย
นี่ครับขึ้นตรงนี้ Control Panel แล้วก็คลิกมาแล้วก็เราก็มาคลิกตรงนี้ครับ
เลือกเลือก
โปรแกรม
หนู
นี่ครับ
ไม่เห็น
โปรแกรมไฟล์อะไรนี่ครับ
เนี่ย ตรงนี้
นี่ครับตรงนี้คลิกเข้าไปเลยครับ
แล้วก็หาที่เป็นรูปไอคอนเมาส์
ไอคอนเมาส์นะครับหาไอคอนเมาส์
แล้วก็ลบออก
แค่นี้ก็เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้ลบออกไปแล้ว
สำหรับน้องๆที่โหลดคอมเยอะนะครับเพราะว่าคอมมันจะแห้งแล้วก็อาจจะได้ซื้อคอมใหม่นะครับ อันนี้พี่ว่ามันใช้ได้ปกติไหมฮะพี่กอยจะกดเพลงให้ดูนะครับ
ปกติเนี่ย อ่ะกด Google Chrome ขึ้นมา
เปิดเพลง ขึ้นมาสักหนึ่งผลงานเพลง
เยอะ
เนี่ยผลจากการโหลดเกมเยอะกว่ามันจะรีบูตได้รอจนเหงือกแห้งเลยนะครับ
คอมมันจะช้า
คอมจะช้ามากเพราะฉะนั้นแล้วหนูมาละ
นี่ตรงนี้
เพลงอะไรมีเสียงหรือเปล่าลองเปิดดู
เนี่ยเลื่อนได้ปกติเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นะครับเลื่อนได้ขึ้นลงได้ปกติ เปิดสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับจัดให้
อัน เปิด เนี่ย YouTube เห็นไหม
โอ้โห แหลมไปเลย ดีใจบอ
เนี่ยกดได้ปกติเลย
ในที่สุด ก็กลับมา
เนี่ยอ่ะกดละ
โอเคปกติแล้วนะครับ